LINE OA สามารถขอใบกำกับใบภาษีได้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องซื้อผ่านเอเจนซี่ ข่าวนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆเลยนะคะสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะมือใหม่นะคะที่ทำธุรกิจจริงจังบนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยก็กังวลว่าเอ๊ะไอ้ค่าใช้จ่ายที่เราซื้อแพ็กเกจไปกับ LINE OA หรือว่าซื้อ Premium ไอ ดี หรือแม้ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยเฮ้ยมันจะสามารถออกเอกสารอะไรบ้างที่เราจะไปเอ่อยื่นภาษีได้นะคะประกอบเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะคะหรือแม้แต่บางคนที่แบบเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดนะคะที่ต้องแบบเฮ้ยดีลงานให้บริษัทแล้วผลปรากฏว่าเขาถามเรื่องใบกำกับภาษีเนี่ยเจ้านายถามหรือฝ่ายบัญชีถามเอ้ยไม่รู้ว่ามันจะจะออกได้ไหมออกยังไงเมื่อก่อนนะคะก็คือถ้าเกิดว่าใครต้องการใบกำกับภาษีตรงเนี้ยคุณจำเป็นที่จะต้องซื้อผ่านเอเจนซี่ค่ะทีเนี้ยปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นว่าเฮ้ยแล้วแบบฉันก็ยังไม่ชัวร์เนี่ยก็คืออยากสร้างฐานลูกค้าบน LINE OA แล้วแต่ว่าเอ๊ะมันก็ยังก้ำกึ่งเนาะว่าเราเนี่ยจะจะใช้แพ็กเกจเนี้ยยาวๆเลยหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยพอเราไปซื้อผ่านเอเจนซี่เนี่ยเขาก็จะมีแพ็กเกจเฮ้ยซื้อกับเขานะเหมาเป็นปีค่าบริการอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะแต่ว่ามันก็มีข้อดีตรงที่คุณอาจจะได้รับสิทธิพิเศษได้รับคำปรึกษาจากเขาแต่บางคนก็กังวลใจว่าเอ๊ะฉันขอเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาหมุนในธุรกิจก่อนได้ไหมหรือว่าฉันก็ยังไม่ชัวร์เนี่ยว่าเอเจนซี่เจ้าเนี้ย work ไม่ work นะคะแล้วแบบจ่ายไปเป็นปีแล้วก็เกิดเราทำๆหยุดๆเพราะเรายังไม่ชัวร์อย่างเงี้ยบางคนก็ยังไม่กล้าตัดสินใจนะคะพอไม่กล้าตัดสินใจแล้วทำไงคะก็ไม่ได้ใบกำกับภาษีนะคะสิ่งที่ตอนนั้นที่พี่เมลีทำก็คือว่าก็ไม่ได้ซื้อผ่านเอเจนซี่นะคะก็คือซื้อเองแล้วเราก็ดาวน์โหลดเอกสารเนี่ยว่าฉันเนี่ยจ่ายตังค์ไปจริงๆนะแล้วก็เซ็นทำใบรับเงินอะไรอย่างเงี้ยไปปรึกษาทางฝ่ายบัญชีบอกก็อยู่ในวิสัยที่จะทำได้นะคะก็ต้องไปกรอกเอกสารทำเองเพิ่มเติมแล้วก็ปริ้นเอกสารมาแนบนะคะแต่ทีนี้ข่าวดีก็คือว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยสดๆร้อนๆเลย LINE OA นะคะให้เราสามารถออกใบกำกับไม่ใช่เราออกใบกำกับภาษีสิ LINE OA เนี่ยออกใบกำกับภาษีให้เราเราท่านๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเอามาประกอบเอกสารเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเราเองได้แล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เมรีนะคะจะพาไปทำอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่คุณจะไปทำเนี่ยพี่เมรีอยากให้คุณรู้เรื่องนี้ก่อนนะคะเพื่อที่ว่าตอนเราไปทำเนี่ยเราจะได้เลือกถูกนะคะแล้วเราจะได้แบบไม่ต้องไปเสียเวลาติดต่อทาง LINE เขานะคะเพราะว่า มีบางอย่างที่มันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพี่เมลีเนี่ยกรุ๊ปมาสั้นๆนะคะ ประมาณ ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันก่อนเนาะ ค่อยไปทำนะคะ ข้อแรกนะคะ ที่หลายๆคนสงสัยเลยแบบ เฮ้ย ฉันเนี่ยไม่ได้จดบริษัทนะคะ หรือว่ายังไม่ได้จดห้างหุ้นส่วนเนี่ย เป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไป แต่ว่าอยากสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์จริงจังแล้วเนี่ย จะสามารถขอใบกำกับภาษีนะคะ หรือว่าทาง LINE OA เนี่ย เขาจะออกใบกำกับภาษีให้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะ คุณสามารถขอได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานะคะ หรือว่าเป็นนิติบุคคลที่ว่าจดทะเบียนบริษัทจดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขอได้นะคะ เพียงแต่ว่าเวลาตอนกรอกเอกสารเนี่ย ไอ้เลขผู้ประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ย คุณจะกรอกต่างกันแค่นั้นเองนะคะ ก็คือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย อย่างเราๆที่ไม่ได้จดบริษัทอะไร หรือว่ายังไม่ได้เป็นจดห้างหุ้นส่วนเนี่ย ก็คือใช้เลขที่บัตรประชาชนแทนเลขผู้ประจำตัวผู้เสียภาษีที่เป็นเลขนิติบุคคลนะคะ ไม่ต้องงง เดี๋ยวพาไปทำ ก็คือสรุปว่าขอได้นะคะ อันที่สองนะคะ แบบใบกำกับภาษีเนี่ย คุณสามารถขอได้ทั้งแบบเต็มและแบบย่อ ซึ่งรายละเอียดลึกๆแบบเต็มแบบย่อเนี่ย พี่เมลีออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นคนที่ไม่ได้ทำบัญชีเอง แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เชิงลึกด้านบัญชี จะไม่ขอพูดว่ามันใช้ได้ในกรณีไหนบริบทไหน อันนั้นคุณสามารถไปศึกษาจากเพจอื่นๆ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีเลยนะคะ พี่เมลีออกตัวแบบนี้เลย แต่ว่าข้อที่คุณควรรู้ก็คือว่าถ้าคุณขอแบบเต็มแล้วเนี่ย คุณจะไม่สามารถกลับไปใช้แบบย่อได้แล้ว คุณจะไม่สามารถกลับไปใช้แบบย่อได้แล้ว ซึ่งเอาจริงๆพี่เมลีก็ไม่รู้อะ ถ้า make sure คุณไปถามฝ่ายบัญชีของคุณหรือไปถามผู้เชี่ยวชาญก่อนก็ได้ แต่สำหรับพี่เมลีเอง พี่เมลีขอแบบเต็มไว้ก่อนจ้ะ <laughs> นะคะ ไม่ว่ายังไงฉันใช้ได้ชัวร์ๆทุกกรณีอย่างแน่นอนนะคะเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิสัยของแต่ละคน แต่ว่าด้วย ด้วยส่วนตัวของพี่เมลีเองเนี่ย พี่เมลีขอเป็นแบบเต็มไปเลย ฉันก็ไม่กลับไปแก้แล้วแหละ ฉันก็จะใช้แบบย่ออะไรก็ช่าง ฉันจะใช้แบบเต็มยื่นนะคะ ข้อสามนะคะ ก็คือว่าไอ้รายการที่เขาออกใบกำกับภาษีให้เราเนี่ย เขาไม่ได้สรุปให้เราเป็นเดือนนะ ก็คือคุณทำรายการอะไร เขาก็จะออกรายการนั้นๆให้ ตามรอบที่เขาตัดเงิน อะ ยกตัวอย่างเช่น คุณซื้อ Premium ไอ ดี อะ ใบกำกับภาษี Premium ไอ ดี ก็จะออกมา คุณเสียค่าแพ็กเกจรายเดือน ใบกำกับภาษีของแพ็กเกจรายเดือนก็จะออกมานะคะ แล้วส่วนเกินในการประกาศบรอดแคสต์ข้อความ ซึ่งรอบระยะเวลาการตัดเงินเนี่ย มันจะไม่พร้อมกันกับไอ้ค่าแพ็กเกจรายเดือนถูกต้องไหม ก็คือว่าไอ้ส่วนเกินเนี่ยค่ะ เขาจะตัดรอบไปเรียกเก็บเงินเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกวันที่สิบของเดือนถัดไป เขาก็จะออกมาเป็นอีกหนึ่งรายการให้เรา เพื่อเห็นภาพนะคะ เดี๋ยวพี่เมลีขอยกตัวอย่างแบบนี้ก็คือว่าสมมุติว่าแพ็กเกจรายเดือนเนี่ยมันจ่ายก่อนที่คุณจะประกาศ broadcast ใช่ไหมคะ อย่างสมมุติว่าของเดือนเมษายนเนี่ยพี่เมลีอยากที่จะประกาศ broadcast ข้อความนะคะ พี่ให้ได้เยอะๆเกิน หนึ่งพัน ข้อความเนี่ย พี่เมลีก็ซื้อแพ็กเกจแบบ basic ไป มันจะประกาศได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้อความนะคะ พี่เมลีก็ถูกเรียกเก็บเงินตั้งแต่ต้นเดือนวันที่ หนึ่ง เมษายนละถูกเรียกเก็บเงิน ก็สามารถออกใบกำกับภาษีได้เลย เพราะว่า LINE เขาตัดเงินพี่เมลีไปแล้วนะคะ ส่วนไอ้ข้อความ broadcast ที่เกินของเดือนเมษาเนี่ย พี่เมลีจะถูกเรียกเก็บอีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็คือวันที่สิบ นั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าพี่เมลีมีข้อความเกิน แล้วพี่เมลีอยากได้เอกสาร พี่เมลีก็ต้องรอให้มันครบรอบที่ LINE เขาจะเรียกเก็บตังค์ก่อน ถึงจะออกใบกำกับภาษีได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เคลียร์เนาะนะคะ ถึงข้อไหนแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ ข้อสี่ ข้อสี่นะคะ ค่าบริการตรงเนี้ย เขาจะรวม แวต มาให้คุณแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าสมมุติเนาะว่าแบบเป็นพี่เมลีเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไป เฮ้ย พี่เมลีเนี่ยอยากที่จะจ่ายแค่ สามสิบหก ยู เอส ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท เนี่ย พี่เมลีถ้าต้องการตรงเนี้ย พี่เมลีไม่สามารถเลือกได้นะคะ LINE เขากำหนดมาแล้วว่า พี่เมลีเนี่ยจะเสียค่าบริการบวกค่า แวต ซึ่งตีเป็นเงินไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายของแพ็กเกจรายเดือนแบบแพ็กเกจแบบ basic ที่ปกติแล้วเนี่ยมันจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สามสิบหก ยู เอส นะคะ ตอนเนี้ยมันจะเป็นคิดเป็นเงินบาทบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าค่าแพ็กเกจรายเดือนแบบ basic อะค่ะ คุณจะเสียอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบสี่ บาท ดังนั้นเวลาที่ LINE เขาเรียกเก็บอะค่ะ คุณก็จะถูกเรียกเก็บ แล้วก็ออกใบกำกับภาษีเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย บวก แปดสิบสี่ บาท โดยอัตโนมัติอะ แล้วถ้าเป็นแพ็กเกจแบบโปรก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณก็จะถูกเรียกเก็บ แวต ไปในตัว นั่นก็หมายความว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายจะไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะจ๊ะ จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวกอีก หนึ่งร้อยห้า บาท สระตะสระติก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนั่นเองจ้ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่ค่าเงินผันผวนแต่อย่างใด มันเกิดจากค่าบริการที่เป็นเงินไทยบวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองจ้า นะคะ ทีเนี้ยใครจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่คุณเลือกนะคะ ส่วนค่า Premium ไอ ดี ก็จะอยู่ที่ สี่ ร้อยสี่สิบสี่ บาท บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้ใครที่ต้องการใบกำกับภาษี มันจะเริ่มได้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ ก็คือ ตอนเนี้ยแพ็กเกจรายเดือนที่ซื้อเนี่ยสามารถออกใบกำกับภาษีได้แล้ว แต่ในส่วนของแพ็กเกจที่เกินเนี่ย คุณจะถูกเรียกเก็บอีกครั้งหนึ่งของเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะ ดังนั้นหมายความว่าไอ้ที่จะเป็นเงินไทยและรวมแวตเนี่ยเขาจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนะคะ เนาะ พูดง่ายๆก็คือว่า คุณ จะเริ่มแบบสมบูรณ์เต็มที่เนี่ยก็คือเดือนพฤษภานั่นเอง แต่ว่าถ้าคนไหนไม่ได้มีแพ็กเกจที่ ที่เกินเนี่ยค่า broadcast ที่เกินเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาคุณก็สามารถ ได้ตัวใบเสร็จของแพ็กเกจรายเดือนไปแล้ว ไม่งงเนาะ <laughs> ไม่งงเนาะ ก็คืออันนี้ อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟังพี่เมลีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขที่ออกไม่ใช่นะคะ ก็คือว่า ใบกำกับภาษีรายรายการที่เกิด ที่คุณถูกเรียกเก็บเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษาเป็นต้นไปเนี่ย สามารถออกใบกำกับภาษีให้คุณได้แล้วนะคะ โดยจะรวมค่าบริการของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนข้อความที่มันเกินของรายเดือนที่มันเป็นเดือนเมษายนเนี่ย มันจะถูกเรียกเก็บในวันที่ สิบ พฤษภา นั่นแหละค่ะ ถึงจะรวมค่าบริการที่บวก แวต จะเรียกในเดือนพฤษภาคมนะคะ โอเคนะ เอ๊ะ หรือฟังแล้วงงกว่าเดิม ไม่งงนะ นะจ๊ะ รายการย้อนหลังก่อนหน้านี้ไม่สามารถออกใบกำกับภาษีให้คุณได้นะจ๊ะ เพราะว่าพี่เมลีเนี่ยไปเช็คดูแล้ว Premium ไอ ดี ที่ซื้อก่อนหน้านี้เราจ่ายตังไปก็จริง แต่ว่า ไม่นะจ๊ะ ไม่ออกย้อนหลังให้นะคะ ข้อห้านะคะ ข้อห้าก็คือว่าเวลาที่เรากรอกเอกสารนะคะ คุณกรอกเอกสารเพียงครั้งเดียวนะคะ ข้อมูลต่างๆที่คุณจะใช้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อชื่อบริษัทเลขที่ใบผู้เสียภาษีที่อยู่ต่างๆนานาเนี่ยกรอกแค่ครั้งเดียว แต่ว่าใบกำกับภาษีเนี่ยคุณสามารถดาวน์โหลดได้ ดาวน์โหลดได้เองอ่ะก็คือ สมมุติว่าเดือนเนี้ยหนึ่งรอบเดือนคุณอยากดาวน์โหลดหนึ่งครั้งก็ไปดาวน์โหลดไว้หรือว่าใครอยากเก็บ หลังจากที่ จ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ยพอระบบมันออนไลน์ให้ออกได้คุณก็ไปดาวน์โหลดแบบนั้นไว้เลยก็ได้นะคะ ก็คือ สรุปแล้วกรอกเอกสารเพียงครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าเวลาที่ต้องการใบเนี่ยคุณก็ไปดาวน์โหลดเองได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้มันก็เลยมีคำถามว่า อ้าว แล้วถ้าฉันกรอกผิดเนี่ย ฉันจะสามารถไปแก้ไขได้ไหมนะคะ ตรงนี้แหละไฮไลท์สำคัญที่พี่เมลีอยากที่จะเล่าให้ฟังก่อนพาไปทำก็คือว่า ถ้าคุณเลือกเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาแล้วเนี่ย ตรงนี้คุณจะแก้เองไม่ได้นะจ๊ะ คุณจะต้องให้ ทาง call center หรือว่าประสานงานไปทาง LINE เนี่ย เขาเป็นคนแก้ไขให้ และอันที่สองก็คือไอ้เลขที่บัตรประชาชนของคุณเนี่ย หรือว่าถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือเลขไอ้ที่คุณเสียภาษีเลขที่ สิบสาม หลักของบริษัทนั้นน่ะ คุณจะต้องให้ LINE เป็นคนแก้นะคะ ดังนั้นไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยคุณเช็คดีๆก่อน เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยคุณพิมพ์คล่องแค่ไหนก็ตาม เลขบัตรประชาชนคุณพิมพ์คล่อง คุณก็ต้องดูให้ดีๆก่อนยืนยันนะคะ แต่ส่วนที่อยู่เนี่ยมันอัปเดตเปลี่ยนได้แหละ แต่ไอ้ข้อมูลสำคัญพวกนี้นะคะ คุณจะเปลี่ยนเองไม่ได้ คุณจะต้องโทรไปขอ call center หรือว่าติดต่อไปที่ contact dot line dot me ให้เขาเป็นคนแก้ไขให้นะจ๊ะ โอเคนะคะ ใจเย็นๆ ตอนกรอกข้อมูล กรอกครั้งเดียวใช้ได้ยาวไปยาวไปนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คุณจะขอได้คือต้องขอผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊ก นั่นหมายความว่าแอปในมือถือยังทำในส่วนนี้ไม่ได้นะคะ คุณจะต้องเข้าไปกรอกรายละเอียดที่ manager dot line dot biz นั่นเองจ้า เข้าใจ ห้า ข้อหลักๆแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า วิธีการใช้งานนะคะ ทุกๆครั้งที่เราใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ บางคนแบบแม่ฉันใช้ MacBook <laughs> อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่ว่าผ่านหน้าจอแบบนี้ให้คุณเข้าไปที่ manager dot line dot biz นะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เข้ามาล็อกอินตามปกติเลย วิธีการนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเลือกบัญชีนะคะ อันนี้จะเป็นตัวบัญชีฟรีที่พี่เมริใช้งานควบคู่กับตัวใหม่ที่พี่เมริทำแล้ว จะพาไปดูแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็มาตรงตั้งค่านะคะ แล้วเราก็มาตรงการใช้งานและการเรียกเก็บเงินปุ๊บนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าเนี่ยข้อมูลใบกำกับภาษีนะคะ กดจิ้มเข้าไปเลย นี่ รูปแบบใบกำกับภาษี ใบกำกับภาษีแบบย่อนะคะ ให้เรากดแก้ไขค่ะ เนี่ยให้เราเลือกได้นะคะ ว่าคุณจะเอาแบบย่อหรือเอาแบบเต็ม อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะคะ พี่เมลีก็ใช้แบบเต็มนะคะ ซึ่งพอเป็นแบบเต็มเนี่ย คุณก็จะต้องมากรอกรายละเอียดนะคะ เนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลนะคะ อ่ะ อันนี้พี่เมลีจะเอาเป็นบุคคลธรรมดาก่อน เพราะว่าบัญชีเนี้ยไม่ได้ใช้เป็นบัญชีหลักนะ เป็นตัวเก่านะคะ เพื่อทำให้พวกคุณเห็นนะคะ ปึ๊บ ทีนี้นะคะ หลังจากที่คุณเลือกรูปแบบแล้วเนี่ย ถ้าเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป คุณจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ไอ้ตรงชื่อบริษัท รหัสไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องกรอกนะคะเนาะ ถ้าสมมุติว่าคุณนึกไม่ออกว่าคุณจะกรอกอะไรเนี่ย คุณสามารถกรอกชื่อของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะกรอกชื่อบัญชี LINE OA ของคุณก็ได้ เพราะมันจะมีในส่วนของชื่อของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย กรอกมาปุ๊บเนี่ย ข้อมูลที่ต้องกรอกก็ตามนี้เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นบริษัทเนี่ย คุณสามารถเลือกได้ว่าเป็นสำนักงานใหญ่หรือว่าสาขานะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยพอเรากรอกเสร็จเนี่ย เราก็มากดติ๊กถูกยืนยัน ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดจะแก้เอกสารพวกเนี้ย ให้คุณแก้ไข ภายในเดือนนั้นๆที่มีการซื้อขายและภายใน เจ็ด วัน นับจากใบกำกับภาษีเนี่ยมันแสดงออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าเกิน เจ็ด วันแล้วเนี่ยถือว่าถูกต้องแล้วนะ เพราะว่าทาง LINE เนี่ยเขาก็ต้องไปยื่นเอกสารด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ของเราเนี่ยเป็นใบกำกับแบบย่อจะเห็นว่าเราไม่ต้องกด เราไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรเลยนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้พี่เมลิขอแบบเต็มรูปไปเลยนะคะ โอเค make sure อย่าลืมนะคะ ตรงเลขที่บัตรประชาชนนะคะ หรือว่าเลขไอ้ผู้ประจำตัวผู้เสียภาษีของคุณที่ว่าเป็นนิติบุคคลเนี่ย กรอกให้ดีนะคะ เนาะ เนี่ยจะเห็นว่าพอเป็นนิติบุคคลเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเลขผู้เสียภาษี แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยมันก็จะเขียนว่าเป็นเลขบัตรประชาชนนะคะอ่ะถ้าโอเคยืนยันพี่เมลีก็กดบันทึกไปเลยค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกรอกผิดอยากแก้ไขก็กดแก้ไขค่ะ เนี่ยจะเห็นว่าตัวที่มันล็อกนะคะ มันจะล็อกคำว่าประเภทนะว่าเป็นประเภทบุคคลหรือว่าเป็นนิติบุคคลแล้วก็เลขบัตรประชาชน นอกนั้นที่อยู่อื่นๆคุณสามารถกรอกได้แก้ไขได้นะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราอยากรู้ว่าเฮ้ยใบกำกับภาษีเนี่ยเราจะไปดูตรงไหนนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยเวลาที่คุณกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของเดือนนั้นๆเนี่ยคุณก็เข้ามาผ่านเดสก์ท็อปผ่านอะไรนี่แหละ คุณมาตรงตั้งค่าเหมือนเดิมนะคะ ก็มาตรงเรียกการใช้งานและการเก็บเงินเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าให้คุณมาดูตรงประวัติการชำระเงินค่ะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมคะว่าพี่เมลีเนี่ยก็มีการจ่ายเงินไปเหมือนกันนะ ก็ซื้อ Premium ไอ ดี นะคะ แต่ว่ามันก่อนวันที่หนึ่งเมษายนไง มันก็จะไม่สามารถออกใบกำกับภาษีให้คุณได้อะเดี๋ยวพี่เมลีจะพาไปดูอีกบัญชีหนึ่งนะคะ ที่พี่เมลีเนี่ยสามารถได้รับใบกำกับภาษีจากทาง LINE OA นะคะ เนี่ยค่ะ คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันทำได้เนี่ย มันจะมีคำว่ารายละเอียดนะคะ พี่เมลีก็กดดูตรงนี้เลยนะคะ กดรายละเอียดปุ๊บนะคะ เขาบอกว่าสถานะใบกำกับภาษีเนี่ยออกแล้วก็หมายความว่าทาง LINE ประเทศไทยเนี่ยออกใบกำกับภาษีให้พี่เมลีแล้ว เพราะว่านี่เนี่ยค่ะ วันที่หนึ่งเมษาคุณจ่ายค่าแพ็กเกจรายเดือนแบบเบสิกไปแล้วนะคะ เนี่ยก่อนหน้านี้พี่เมลีก็ซื้อนะ แต่ว่ามันออกให้ไม่ได้ เราจะเห็นว่าตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือว่าเนี่ยตอนแรกอะเดือนอื่นๆมันจะเป็นค่าหน่วยเงินที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเงินบาทไทยแล้วนะคะ ตรงที่พี่เมลีเล่าให้ฟังนี่แหละว่ามันจะเป็นค่าบริการรายเดือน บวกกับค่า แวต ไอ้ตรง แปดสิบสี่ บาทนี่แหละ ก็คือค่า แวต นะคะเนาะ อย่างแพ็กเกจ basic เนี่ยก็จะเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกกับค่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่ บาท ประกาศได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้อความ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าพี่เมลีมีการประกาศ ข้อความเกินของเดือนเมษายน รอบตรงเนี้ยวันที่ชำระมันก็จะกลายเป็นวันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ แล้วใบกำกับภาษีเนี่ยก็จะแยกออกให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ถ้าอยากได้นะคะ พอสถานะตรงนี้มันคำว่าออกแล้วเนี่ยหมายถึงว่าทางนั้นเขาออกเอกสารให้เราแล้วนะคะ เราก็กดออกแล้วปุ๊บ เนี่ยค่ะ มันก็จะดาวน์โหลดมาให้นะคะ ปุ๊บปุ๊บ ลองไปดูหน้าตากัน นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น invoice นะคะ เป็น original มีสองใบนะคะ มันจะมีต้นฉบับ original กับใบ copy นะคะ คุณก็สามารถปริ้นตรงนี้ไปให้ฝ่ายบัญชีของคุณหรือว่า ทางคนทำบัญชีอะไรของคุณก็ตามแต่นะคะ จะเห็นว่าเขาก็จะแยกออกให้ว่าเนี่ย เลขที่ใบกำกับนู่นนี่นั่นของเขาเนาะ ก็จะเป็นค่าแพ็กเกจรายเดือนแบบ basic นะคะ แล้วก็ค่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคุณก็อาจจะงงว่า อ้าว ฉันกรอกที่อยู่ของฉันนู่นนี่นั่นไม่เห็นเลยนะคะ <laughs> ก็ ไม่ต้องตกใจนะคะ ใบนี้ค่ะ นี่แหละที่คุณจะได้มาจาก LINE ประเทศไทยนะจ๊ะ ซึ่งเขาก็จะบอกวันเดือนปี payment date นะคะ ก็คือวันที่คุณถูกเรียกเก็บเงินหรือว่าคุณจ่ายตังค์ให้กับทาง LINE ประเทศไทยนั่นเองนะจ๊ะ เนี่ยเขาบอกว่าเอกสารตรงนี้เป็นเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์นะจ๊ะ โดย LINE ประเทศไทยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถเอาเอกสารนี้ไปใช้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่ากรณีที่บัญชีของใคร จริงจังนะคะ ต้องนู่นนี่นั่น คุณก็ซื้อผ่านเอเจนซี่เลยค่ะ เนี่ยดีแล้วที่ LINE เขาออกมาให้แบบนี้ ถ้าคุณยังไม่พอใจ <laughs> คุณไปใช้บริการเอเจนซี่นะคะ เฮ้ย โหดอ่ะ พูดแบบนี้จ้า ให้ clear cut ชัดเจนเปิดมาให้ดูกันแล้วนะจ๊ะ ถ้าชอบสาระความรู้แบบนี้นะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณก้าวตามไม่ทันเทคโนโลยีเนี่ย กดติดตามเพจพี่เมรีไว้เลยนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่ที่อยากที่จะมาจริงจังบนโลกออนไลน์ให้มันเป็นรายได้ให้มันเป็นธุรกิจของคุณนะคะ พี่เมรีเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เร็วที่สุดเวลาอัพนู่นนี่นั่นให้กับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าพี่เมรีเนี่ยก็จะไปศึกษาแล้วก็ย่อยมาให้คุณแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ โดยเฉพาะที่คนที่เป็นมือใหม่ พี่เมริค่อนข้างอยากที่จะเชียร์ให้คุณเนี่ยทำให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกไปเลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องกลับมารื้อนะคะเพียงแต่ว่าเฮ้ยเอาจริงๆอะทำไปแล้วเนี่ยมันก็แก้ไขได้แหละแต่ว่าถ้าเราตั้งหลักตั้งสติดีๆเนี่ยทำถูกให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกมันก็จะง่ายขึ้นนะคะสาระความรู้นะคะติดตามได้ทั้งในเพจนะคะใน LINE OA แล้วก็ YouTube ของพี่เมริก็มีเหมือนกันนะคะใครอยากรู้เรื่องไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่เมริเนี่ยจะไปหาคำตอบมาให้ทุกคนเองนะจ๊ะถ้าคุณคิดว่าการตลาดเป็นเรื่องยากที่นี่จะทำให้คุณเปลี่ยนใจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ